มาแล้วตัวจบปัญหาโทรศัพท์มือถือร้อนด้วย PLEXTONE EX2 Plus Heatsink Gaming สำหรับมือถือเป็นไงมาดูกัน
ขอ spoil เลยแล้วกันนะครับ heatsink ตัวนี้นะครับทำให้คะแนน AnTuTu นะครับจาก 1,502,000เนี่ยกลายเป็น 1,508,000นะครับมากกว่าคะแนน Top Performance ของ AnTuTu ปีนี้อีกนะครับสามารถลดอุณหภูมิจากมากกว่า 43 องศานะครับให้เหลือประมาณ 41 องศาได้ 400 บาทซื้อเถอะครับ ดีจริงๆ
ก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้ iPhone 15 Pro นะครับ และแน่นอนนะครับ iPhone 15 Pro แลกมาด้วยเครื่องที่ร้อนมากนะ เราเล่น gaming หนักๆนะ บอกเลยว่าขอบไทเทเนียมเนี่ยตัวร้อนเลย ก็มาแนะนำตัวช่วยดีๆ นั่นก็คือ PLEXTONE EX2 Plus นะครับ ที่ถือเป็น Heatsink Gaming สำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นไงมาลองภายในของ PLEXTONE EX2 Plus นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ โอ้เป็นแพ็กเกจที่สวยมากเลยนะ ในส่วนของ Heatsink Gaming ของเรานะครับ วัสดุเป็นพลาสติก ABS นะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนต่อมาอันนี้ก็คือสติกเกอร์นะ เราสามารถที่จะมา modify แปะได้ตามใจเราเลยนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่แปะนะครับ แล้วก็จะเป็นสาย USB-C to USB-A นั่นเองการใช้งานนะครับ ก็แค่กดเปิดตรงนี้นะ แต่ต้องเสียบสาย โดยฝาตรงนี้นะครับ จะเป็นชิปเซมิคอนดักเตอร์เราเรียกว่า TEC นะ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันเย็นมาก ไม่ได้โกหกนะ เหมือนกับแอร์เลยตอนเนี้ย แล้วก็จะมีพัดลม 7 ใบนะครับ แล้วก็มีไฟ RGB แต่ตอนนี้ไอ้แผ่นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเย็นจริงๆ อ่ะ ไม่เชื่อดู 15.9 องศาเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อ่ะ อุณหภูมิผมตอนนี้ เห็นไหมครับ หรือแม้แต่ iPhone เครื่องนี้ตอนนี้นะ ก่อนใช้ 36.7 นะครับ แล้วเราจะมาลองทดสอบการใช้งานว่าเจ้า PLEXTONE เนี่ยสามารถที่จะลดอุณหภูมิ และทำให้การเล่นเกมต่างๆ ดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า โดยผมจะใช้แอป AnTuTu ในการเช็ค benchmark นะครับ โอเค กด Test Again นะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ใช้ PLEXTONE EX นะครับ
โดยนี้นะครับจะเป็นรอบแรกนะครับที่ยังไม่ได้ใช้ PLEXTONE นะครับ สังเกตนะ ผมจะลองทดลองยิงบ่อยๆนะครับ มันจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จน 42 องศาจุด9และหลังจากนั้นมันจะขึ้นเป็น High ซึ่งตัววัดอุณหภูมิเนี่ยไม่สามารถวัดได้นะครับ เพราะมันสูงมากกว่า 43 องศาขึ้นไปแล้วนะครับ
โอเค จบกันไปแล้วนะสำหรับ iPhone 15 Pro ที่รันแบบไม่มี Heatsink นะครับ จะได้คะแนนอยู่ที่ 1,525,520 นะครับ ทดสอบความร้อนกันนะ เป็น high นะครับ วัดไม่ขึ้นเลยตอนนี้ คือสูงสูงจัดเกิน 42 องศาแน่ๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ผมวัดจากอุณหภูมิร่างกายผมนะ ปกตินะ เครื่องไม่ได้เสีย แต่วัดไม่ได้ เพราะตอนนี้ high จัดนะครับ ก็ชัดเจนว่าตอนนี้ความร้อนขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ ร้อนจริงนะ บอกเลย high นะครับ ตอนนี้ high เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะ ว่าถ้าเครื่องหายร้อนแล้วเราก็ใช้ run ผ่าน heatsink PLEXTONE EX2 Plus ไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้มาทดสอบรอบ 2 นะครับ iPhone เครื่องนี้ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 36.5 นะครับ หน้าหลังเลย โอเค ส่วน heatsink PLEXTONE นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 38 นะ เขาว่าไม่ได้มีอะไรนะ โอเค วิธีการใส่ก็ใส่แค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อสาย USB-C เข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ เปิดปิดตรงนี้นะ ผมจะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ test benchmark โดย AnTuTu นะ แต่คราวนี้เป็นแบบมีการใช้ heatsink นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กด test again เลยนะ อันนี้คือผลของรอบที่แล้วนะ
โดยตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ test รอบ2นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับผมเอาอุณหภูมิมาให้มันลงมาแล้วนะครับ แล้วกด test นะครับ ตรงนี้ผมก็จะปล่อยไหลนะครับ ไม่มีการตัดนะครับ สังเกตในระหว่างนั้นอ่ะผมจะลองยิงเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิมันจะไม่เกิน 41.2 องศานะครับ ถึงจะเปิด run เท่ากันนะครับ มันก็ยังไม่ขึ้น high นะครับ
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ทดสอบเสร็จนะครับผมมาเช็คอุณหภูมิร่างกายผมก่อนนะ 36.4 นะครับ คะแนนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจาก 1,550,000 นะ เป็น 1,580,000 ทันทีแล้วอุณหภูมิครับ 41.8 ของเดิม 42.9 นะ คราวนี้มาด้านหลังบ้าง 38.8 นะ เพราะว่ามี heatsink รวมเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะ ยิ่งใกล้ๆกับ heatsink นี่คือช่วยได้จริงๆ
และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็คือคะแนน AnTuTu Top Global นะครับ คะแนน iPhone 15 Pro นะครับ เขาได้กันประมาณ 1,503,000 นะครับ แต่เครื่องผมครับ ได้คะแนน 1,508,000 ซึ่งสูงที่สุดในโลกตอนนี้ไม่น่าเชื่อจาก heatsink ตัวนี้นะ
ไม่น่าเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงนะครับ PLEXTONE EX2 Plus heatsink ช่วยระบายความร้อนได้จริงทำคะแนน benchmark ของเครื่องขึ้นได้จริงๆ ไม่โกหกนะครับ ไม่อวยด้วย ประเด็นคือไม่ถึง 400 บาท แต่สามารถทำให้เครื่องของเราเนี่ยเย็นขึ้นได้จริงนะ ผมบอกเลยว่ากดซื้อเถอะจากลิงก์ด้านล่าง โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ